สวัสดีค่ะทุกคน หยุดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ มาฟังตัวเล็กพูดก่อนค่ะ ทักทายส่งกำลังใจให้กันสักนิดก็ยังดีมาจ้า
มา
วันนี้ตัวเล็กจะพามาดูยายปุ่นถอนหอมแดงจ้า ยายปุ่นปลูกไว้ที่นาจ้า มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีใครสนใจจะมาช่วยถอนไหมคะ ดูสิคะยายปุ่นถอนเอาถอนเอาเลยจ้า หอมแดงนี่ถอนง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหัวมันนี่โผล่มาพ้นดินเลยค่ะ
อ้าวพูดไปพูดมาเสียงแหบซะแล้วดูสิคะยายปุ่นถอนได้เยอะแล้วค่ะก็เอามากองไว้เลยนะอ้าวทำไมเสียงตัวเล็กแหบล่ะเนี่ยเดี๋ยวกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ
พอกินน้ำเสร็จแล้วเสียงก็ดีขึ้นมาแล้วค่ะ วิธีการดูหอมแดงว่าแก่หรือไม่แก่เขาดูกันอย่างนี้จ้า เนี่ยถ้าต้นมันนอนๆแบบนี้คอมันหักแบบนี้แสดงว่ามันแก่แล้วนะคะ เราก็ถอนกันเลยจ้า เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ หอมแดงบ้านตัวเล็กนะมันถอนง่ายๆ เพราะว่าดินนะมันร่วนซุยดีค่ะ พูดไปเดี๋ยวก็ไม่รู้มันหมายความว่ายังไงเลยนะคะ มันล้วนซุยเนี่ยแต่ว่าได้พูดนะคะ สงสัยจะเป็นภาษาบ้านตัวเองแล้วล่ะค่ะ ลมก็พัดแรงๆค่ะ ดูหมวกยายปุ่นสิคะ มันไม่อยู่กับหัวแล้ว ถ้ามันไม่มีเชือกเกาะนะป่านนี้มันปลิวตกสระไปแล้วค่ะ มาดูตัวเล็กดึงกันค่ะนี่ดึงง่ายมากๆเลย มันคล้ายๆถอนต้นกล้าเลยนะคะ แต่ถอนต้นกล้านะมันยากกว่านี้อีก ถอนหอมแดงนะมันง่ายเนาะ มีแต่หัวจัมโบ้จัมโบ้ทั้งนั้นเลยจ้า แม่เป็นคนที่ชอบปลูกผักสวนครัวมากๆเลยนะคะ แกปลูกผักไว้เยอะนะ พวกผักชีแกก็ปลูกไว้นะคะ จนกินไม่ทันนะปลูกไว้จนต้นมันแก่หมดแล้วค่ะ ออกดอกออกผลหมดแล้วตัวน้อยตัวนี้นะสงสัยอยากออกกล้องนะคะ เพราะว่ายืนมองตัวเล็กอยู่นั่นแหละจ้า ตัวเล็กก็เลยเดินไปลูบหัวมันดูค่ะ มันน่ารักมากๆเลย ตัวสีแดงทั้งตัวเลย มันให้เราจับง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่หนีด้วยนะ มันยืนอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่ท้องทุ่งนาก็ดีนะคะ อากาศเย็นสบายสบาย ว่าไปอยู่บ้านตัวเล็กก็ลมแรงเหมือนกันแหละค่ะ ทุกคนถ้าต้นหอมน่ะใบมันตั้งแบบนี้แสดงว่ามันยังไม่แก่นะคะ เพราะว่าคอมันยังไม่หักเนาะ เอาไว้เก็บทีหลังค่ะ ส่วนวันนี้ก็คือเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าได้เยอะมากแล้ว ก่อนหน้านั้นยายปุ่นก็เก็บไว้ตั้งเยอะนะคะ ได้ตั้ง7พวงแน่ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะคะ น่าจะได้หลายพวงอยู่ ขยันปลูกแล้วก็ขยันกินด้วยสิ เพราะว่าประหยัดเงินด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อ หอมดอกมะม่วง กลิ่นมันจะหอมอ่อนๆหอมๆนะคะ ตัวเล็กชอบมากๆเลยค่ะ และผลมันก็ดกดกนะคะ ดูคะลูกเล็กๆเต็มเลย มาดูต้นพริกยายปุ่นกันค่ะ พริกน่ะตรงนี้ก็ปลูกไว้นะเต็มเลยค่ะเนี่ย พอมาฝั่งนี้ก็ปลูกไว้อีกค่ะ ปลูกไว้อะไรเยอะแยะนะคะ ไม่เห็นกินสักทีหรอก กินก็ไม่ทันค่ะ ปล่อยให้มันเน่าอยู่นั่นแหละ เวลากินน่ะนะ กินอยู่ 2-3 เม็ดแค่นั้นละค่ะ กลัวแต่มันเผ็ด ป่านนั้นแม่ก็ขยันปลูกไว้เนาะ ซื้อเขากินไม่ดีกว่าหรอ ถ้าเป็นตัวเล็กนะ ตัวเล็กไม่ปลูกหรอก ซื้อเข้ามา 20 บาทก็กินแทบจะไม่หมดอยู่แล้ว ดูสิคะต้นหอมแปลงนี้ก็ปลูกไว้อีกค่ะ หอมแดง กินไม่ทันก็เน่าอยู่ดีเนาะ ขยันปลูกจังเลย มีใครเป็นเหมือนยายปุ่นไหมคะ ขยันปลูกนะคะ แล้วก็กินไม่ทัน เน่าทิ้งเปล่าๆค่ะ ขนาดตรงคอกวัวก็ยังปลูกพริกนะคะ ดูสิคะเต็มเลยค่ะ ว่าจะพายายปุ่นไปเก็บผักสะเดาค่ะ เดินไปก็เห็นกองขี้วัวขี้ควายนะคะ เต็มเลย ไม่รู้ว่ามันมีจุดจีหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เอาเสียมลองมาขุดดูเนาะ นู่นทุกคนยายปุ่นกำลังเก็บลูกบักบกอยู่จ้า มานานี่ก็มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ เก็บไปไว้ผ่ากินที่บ้านจ้า บางคนก็ไม่รู้จักบักบกนะคะ นี่ค่ะหน้าตามันเป็นอย่างนี้จ้า มาจ้าเดี๋ยวตัวเล็กให้ดูใกล้ๆจ้า อันนี้คือมันแห้งแล้วนะคะ พร้อมสำหรับผ่าแล้วค่ะ ถ้าผ่าออกมานะคะ ข้างในมันจะเป็นเนื้อสีขาวๆค่ะ เราจะเอามาแกะกินเลย หรือว่าเราจะเอาไปคั่วก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สำหรับตัวเล็กอะตัวเล็กชอบแกะแล้วกินเลยค่ะ มันอร่อยดี มาถึงต้นสะเดาก็เห็นนะหัดกำลังคีบผักสะเดาอยู่จ้า แกบอกว่าจะคีบไปฝากคนกลับกรุงเทพเพราะว่าแถวกรุงเทพคงจะแพงน่าดูนะคะกำละ10 บาทอย่างเงี้ยสงสัยจะได้อยู่ 3-4 ยอดแค่นั้นแหละจ้า ดีนะคะ ที่บ้านเราไม่ได้ซื้อนะ เก็บกินเลยยายปุ่นก็กำลังเก็บสะเดาจะไปทำน้ำปลาหวานอีกแล้วจ้าสะเดาน้ำปลาหวานอ่ะบ้านตัวเล็กชอบกินกันทั้งบ้านเลยนะคะ ยกเว้นเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆกินไม่เป็น แต่สำหรับตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กชอบมากๆเลยค่ะ
ดูสิคะยายปุ่นเก็บใหญ่เลยค่ะมดแดงก็เยอะๆขนาดเราเอาไม้เก็บนะคะมดแดงมันยังตามลงมากัดเราเลยค่ะถ้าขึ้นต้นมันเนี่ยไม่น่าจะเหลือนะคะมันคงฉีกหน้าดูเลยค่ะมดแดงน่ะนู่นยายปุ่นเดินมาโชว์ให้กล้องดูด้วยได้เยอะแล้วค่ะพอกินแล้วค่ะวันนี้เก็บผักสะเดาเสร็จแล้วนะคะตัวเล็กเห็นดอกบัวในสระมันสวยดีค่ะก็เลยถ่ายภาพมาให้ดูนะคะสวยๆค่ะดอกบัวสีขาวนะคะดอกบัวนี้นะกินอร่อยมากๆเลยค่ะถ้าเอาไปแกงสายบัวใส่กะทินะคะอร่อยมากๆเลยน้ำสระก็ย้ายใหญ่ค่ะมีทั้งปลามีทั้งดอกบัวมีครบวงจรเลยค่ะในสระนี้นะต้นกล้วยก็มีนะต้นมะนาวก็ลูกดกดกค่ะกินแทบไม่ทันเลยค่ะน้าหัดแกปลูกเอาไว้นะคะดูสิคะลูกนึงอ่ะเท่าฝ่ามือตัวเล็กเลยลูกมะนาวเปรี้ยวปี๊ดเยอะมากๆเลยดูสิคะแต่ตัวเล็กก็ไม่ได้เอาไปหรอกค่ะเพราะว่าเอาไปวันนั้นยังกินไม่หมดอยู่ค่ะตัวเล็กแค่ถ่ายให้ดูค่ะว่าลูกมันดกมากๆเลยขนาดต้นเล็กๆยังดกค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาก็มีประมาณนี้นะคะบ้านตัวเล็กอยู่กันอย่างพอเพียงค่ะตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเราเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรส่งสติกเกอร์ให้กันก็ยังดีจ้า